ทุกท่านทราบไหมคะว่าทำไมคนเราต้องล้างพิษตับ สาเหตุที่เรารู้กันอยู่นะคะ การกินยาเข้าไปเยอะๆ มันจะสะสมไปอยู่ที่ตับ การดื่มเหล้า การทานอาหารที่มีสารพิษ การนอนดึก หรือคนที่มีความเครียดสะสม ไม่ว่าจะเป็นฝุ่นละอองหรือมลภาวะต่างๆ ที่เราได้รับเข้าไปค่ะ ตับจะต้องทำหน้าที่กำจัดออกทั้งหมด และตับก็คืออวัยวะที่ทำงานหนักที่สุด และยังต้องอยู่กับเราไปจนตายค่ะ ถ้าตับเราสกปรกก็เหมือนเครื่องยนต์ที่สกปรก เราจะใช้ชีวิตด้วยความอ่อนเพลีย ผิวหน้าหมองคล้ำ เป็นสิวอักเสบ มึนหัวบ่อย เบื่ออาหาร เป็นแผลร้อนใน เหนื่อยง่าย แบบไม่รู้ตัว คิดว่าเพลียเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ทั้งหมดนี้เป็นเพราะตับทำงานไม่ดีเท่าที่ควร หรืออาจมีไขมันในตับมากเกินไป สิ่งที่เราควรทำคือล้างตับให้สะอาดอยู่เรื่อยๆค่ะ เพราะตับคือโรงกำจัดของเสียของร่างกาย ต้องกรองของเสียในเลือด และเวลาที่ตับถูกทำร้ายก็มักจะไม่แสดงอาการค่ะ ในขณะเดียวกันตับต้องทำหน้าที่ต่อร่างกายมากกว่า 500 หน้าที่ เป็นอวัยวะที่สำคัญมากๆในร่างกายของคนเราค่ะ และเลือดก็จะไหลผ่านตับ 1.4 ลิตรในทุกๆ 1 นาที ถ้าเลือดเราไม่สะอาด ตับก็จะไม่แข็งแรงค่ะ ถ้าท่านไม่มีเวลาดูแลตับนะคะ เอขอแนะนำทางเลือกการล้างพิษตับ และยังมีสารสำคัญที่ช่วยบำรุงตับอีกด้วย แนะนำมากี่พลัสขวดนี้นะคะ ช่วยบำรุงตับให้แข็งแรง มีประสิทธิภาพในการกรองของเสียในเลือดสูง จะช่วยให้เลือดสะอาด และช่วยให้ตับของเราแข็งแรงค่ะ มากี่พลัสขวดนี้นะคะ มีการทดลองในอาสาสมัคร 20 คน ที่มีอายุ 20-40 ปี ที่มีพฤติกรรมเสี่ยงทำร้ายตับ สูบบุหรี่วันละ 10 มวนต่อวัน ดื่มแอลกอฮอล์ 30 กรัมต่อวัน ดื่มเบียร์ 600 มิลลิลิตรต่อวัน ดื่มไวน์แดง 250 มิลลิลิตรต่อวัน ให้เริ่มดื่มมากิพลัสวันละ 4 ช็อต หรือ 100 ml ต่อวัน แบ่งเป็นเช้า 50 เย็น 50 ml นานต่อเนื่อง 3 เดือน แล้วตรวจหาค่าสารพิษในเลือด ซึ่งเป็นของเสียจากเซลล์ และเนื้อเยื่อที่ถูกอนุมูลอิสระทำร้าย พบว่าสารพิษเริ่มลดลงตั้งแต่เดือนที่ 1 ลดลงถึง 36% และสามารถลดลงได้สูงถึง 51% หลังดื่มมากีพลัสครบ 3 เดือนนะคะ บ่งบอกว่าตับปกป้องตัวเองได้ดีขึ้นเมื่อมีภาวะเสี่ยงของการโดนทำร้าย เพราะฉะนั้นอย่าลืมให้มากีพลัสเป็นทางเลือกในการดูแลตับล้างพิษตับกันนะคะ